สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมมีนะครับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับกับผมทศกัณฐ์นะครับและตอนนี้เราอยู่กันในเกม BREAK OUT นะครับผมเกมแนว FPS สุดมันนะครับที่บรรจุลง mobile โดยค่าย Garena นะครับซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาหาห้องเล่นเน้น gameplay ละกันนะครับสำหรับการรีวิวระบบตัวเกมคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างยังไงก็มีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยลงเอาไว้นะครับใครที่สนใจอยากลองเล่นเกมนี้อยากรู้ว่าระบบลึกๆเป็นยังไงก็ลองไปหาคลิปดูนะครับซึ่งในตัวเกม BREAK OUT เนี่ยก็จะมีโหมดให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับโหมดซอมบี้ก็มีนะครับเฮ้ยโหมดใหม่มาเหรอ Battle โหมดอะไรอะไม่เคยเล่นเลยโหมดนี้ Big Head Big Head เหรอเฮ้ยหัวใหญ่เหรอเฮ้ยลองเนี่ย Big Head ว่ะ เฮ้ย ผมชอบเกมนี้ที่ระบบมันหลากหลายฮะแล้วการเล่นผมรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อฮะ อะไรอ่ะคืออะไรยิ่งยิงยิ่งหัวใหญ่เหรอ เฮ้ยใครแอบใครแอบแอบเหรอแอบแอบเอ้า Oh my god มันยิงผมตายได้อย่างไร นี่นะอ่ะ Oh my god โอ้ M200 ว่ะ เอาสักปืนกูกากเลยนี่แน่นี่แน่สักทีสักทีเฮ้ยหัวมันใหญ่ว่ะ <laughs> เฮ้ยหัวมันใหญ่หัวโตหัวโตโคตรเฟี้ยวอ๋อยิ่งฆ่าคนยิ่งหัวโตปะโทนี่นะ รางวัลหัวโตบวกหนึ่งอ๋อคือยิ่งยิงยิ่งหัวโตใช่ไหม <laughs> เฮ้ยฮาว่ะโอ้ยหัวเราใหญ่สุดแล้วว่ะเอาว่ะเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มือไม่ได้เลยนี่นะ แง้มยิงแง้มยิงหัวใหญ่เสียเปรียบหัวใหญ่เสียเปรียบอย่าบวกครับไว้ นั่นนั่นล่วงคิวรัว ไม่รอด อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหตัวเหลือง เหลืองเลยอลาม หัวใหญ่ อ๋อยิ่งคิวเยอะยิ่งหัวใหญ่โอเคผมเก็ตแล้วอย่างนี้นี่เองโอ้ยหัวโตเลยกล่องแล้วเพื่อนเพื่อนหัวพอ <laughs> เฮ้ยไม่มาว่ะ นี่นะเฮ้ยเฮ้ยหัวโผล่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  wall shot ยิงทะลุกระบาลแม่ง จบเกม เฮ้ยหาอยู่หาอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> หัวโตว่ะ นะครับก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันดีอ่ะมันดีงามสำหรับเกมแนว FPS ที่ว่าเราสามารถพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้นะที่สำคัญเลยนะ คือเกมจะสนุกเนี่ยมันต้องแบบเล่นที่ไหนก็ได้อันนี้สำคัญ ถามว่ากินเน็ตไหมผมเคยพกไปเล่นข้างนอกหลายรอบอยู่มันก็ไม่กินเท่าไหร่นะ ก็พอสมควรพอสมควร challenge นะครับโหมดนี้เนี่ยก็นอกจากจะมีความยากที่ท้าทายมาให้เราแล้วก็ยังมีโอกาสหาปืน rare ๆได้นะครับโดยการเก็บชิ้นส่วนปืนนะครับแล้วก็เอาไปรวมเป็นปืนนะฮะ จะมี rare drop ด้วย แต่ว่าอันนี้ถ้าเล่นแล้วยาวเลย โหมดนี้ Challenge หนักอยู่ rank ครับโหมด rank เนี่ยอันนี้คือถ้าสมมติว่าใครเล่นแล้วแบบฝีมือดีๆไต่ rank ขึ้นไปเยอะๆเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้ในจำนวนที่เยอะขึ้นใน rank ที่สูงขึ้นนะครับ แต่โหมดคลาสสิกที่ผมชอบเล่นนะครับก็จะมีอยู่2โหมดก็คือ team deathmatch กับวาง bomb นะครับอันนี้2โหมดนี้ที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันเพลิน เกมแนวนี้มันก็ต้องสไตล์นี้อยู่แล้วฮะอุ้ยมีชุดเกราะด้วยไม่เติมไม่เติมสายฟรีสายฟรี เติม สายฟรีแต่มีปืน legend นะฮะโหดแสบนี่ AK47 Unicorn นี่แน่3เม็ดล่วง อย่าหืมเกริม ศัตรูมีอยู่2ตัวผมดักดีกว่า ทำฟึบฟึบฟึบ ปัง3เม็ดล่วง สุดยอดนี่แม่งคือโอ้ยยาชบะอ้าวลอยได้เลย บังอาจนัก ตายสถานเดียวครับ ตายจริงๆด้วยกูเนี่ยตาย เฮ้ยไม่ได้เลยไม่ได้การไม่ได้การแล้วต้องค่อยๆยิงครับ บังอาจนัก มีปาระเบิดด้วยโอ้โหล้ำโคตร ยังไงยังไงเพื่อนขึ้นไปตายไหม หวังว่าเพื่อนจะรอดโอเคครับเราจะตามขึ้นไป โอเคเพื่อนน่าจะรอดแหละนะเอามา นอน headshot ครับจังหวะนี้ double kill grenade จะปาทำแมะอะไรแล้วหลบไป เฮ้ยตรงนี้เพื่อนลอยอยู่เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลอยได้ตรงนี้ลอยได้รอดักตรงนี้ครับแถวนี้ฮะ เฮ้ยตัวเหลืองตัวเหลืองตัวเหลืองค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆ เฮ้ยตัวเหลืองตัวเหลืองตัวเหลือง3เม็ดลวงเฮ้ยมันเดินขึ้นตรงกลางโอ้ยชิบะชิบะเส เยอะมากเยอะมากดักรอครับป้าป้าป้าเรียบร้อยครับ1ตัวครับป้ายังอีกป้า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 อีกเม็ดเดียวป้าป้าโอ้ยหลายตัวเออ headshot จัดมา ป้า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 เรียบร้อย ข้างบนข้างบนโอ้ยเดี๋ยวข้างล่างก็เกิดบ้าหลายตัวหลายตัวหลายตัว ป้าป้าเรียบร้อยอีก1ตัวครับกระสุนจะหมดแล้วนะนี่ใช้จนเกลี้ยงแม็กเลยนะ อย่าไปยองครับมันเปลี่ยนปืนเข้าบ้านเขา กำลังจะบอกว่าเปลี่ยนปืนชาวบ้านจะยิงต่อแม่ปะโถเอ้ยปะโถ เอ้ยเอ้ยเข้าขาอยู่ยิงเข้าขาดอก20เอ้ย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 ตรงนี้ตรงนี้นี่เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนไม่ได้เลย ปล่อยไว้ไม่ได้ โอเคครับเราเปลี่ยนมุมยิงกันดีกว่า ว้ายว้าย reload อยู่ว้ายเรียบร้อยเอาอยู่ เอาอยู่ครับเอาอยู่จังหวะนี้ กินนี่กินนี่อุ้ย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 โดนไปเม็ดนึงครับโดนไปเม็ดนึงอ้าวเพื่อนกูลาไปแล้ว นี่นะ ระยะประชิดก็ไม่หวั่น ถือระเบิดเหรอถือระเบิดอ้าวข้างหลังมีตัว เอาอยู่ครับเอาอยู่ ปืนนี้แม่งโคตรดุ AK47 Unicorn ครับป้าป้าป้า3 เม็ดล่วงเท่านั้น รูเหลือง ป้าป้าล่วง ต้น ยิงไม่โดน จัดว่าดุครับปืนนี้ ชอบกว่า AUG ไหมชอบกว่าอยู่แล้วฮะผมรู้สึกว่ายิงเคาะเนี่ยมันชัวร์กว่านะฮะแล้วก็แรงกว่าอันนี้สำคัญ ความแรงแล้วก็ความเสถียรที่ตัวปืนมันสามารถยิงได้อะไม่ใช่แบบว่าแรงเกินแต่ยิงยากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิงได้ง่ายนะฮะ อะไรมายืนมองอะไร เฮ้ยตรงนู้นเห็นตัว หัวโผล่เพื่อนหัวโผล่หัวโผล่ไม่รอดฮะระยะไกลก็เอาอยู่ครับปืนกระบอกนี้ ผมว่าข้างบนมาว่ะเล็งรอไว้กัน เล็งยากเล็งยากจุดเล็กๆนี่เล็งยากฮะยิ่งเล่นในคอมด้วยแม่ เอ้ยแต่ถ้าเล่นในมือถือนี่ไม่คณามือกูเลยจะบอกให้โอ้ยเข้าไป3 เม็ดแล้วฮะ จัดว่าเจ็บครับเล็งไว้ข้างบนรอป้าป้าเรียบร้อยครับออกมามอบ โคตรสมัง ชิบชิบแหม จัดไปเฮ้ยผมว่าผมไปเล่นโหมดหัวโตอีกสักรอบดีกว่าแม่งหา ออนไฟครับฉายานี้ได้ทุกรอบบอกเลย21 ตาย 5ครับ ที่1ตลอดมันเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องยิงขอให้บอก โซ
Let's enjoy this.
หมวดหัวโต สุ่มแผนที่ครับจัดมาอะไรก็ได้ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น โรงกลั่นน้ำมันครับด่านเดิมเลย ศัตรูมาแล้วครับอุ้ยโหลดมาพร้อมแล้วครับคนเฮ้ยข้างหน้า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  ตายโหงแล้ว ไอ้ชิดปะโท หัวมันโตแล้ว <laughs> หัวมันโตแล้ววะ เฮ้ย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 
Double triple
เอ อยิงให้หมดยิงให้หมด
Quadra kill. Pentakill.
โอ้โหเกือบแล้วปาด ไอ้พวกหัวโตทั้งหลาย หัวโตเหรอหัวโตเหรอ นี่นะหัวโต หัวแม่งงาดีป่ะ ไหนไหนไหน เฮ้ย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 เหมือนเห็นหัวโตหัวโตพ่อหนุ่มหัวโต พ่อหนุ่มหัวโตครับไม่ต้องห่วงเรื่องยิงนี่ขอไว้ใจไว้ใจขอให้บอก
Triple kill.
อ้าว wall shot ครับยิงทะลุก็มาฮะจังหวะนี้ อ้อ หัวโตเกินโอ้ยหัวใหญ่มาก หัวแม่งใหญ่มากโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอา headshot ว่ะเอา headshot headshot ของครับจังหวะนี้ เฮ้ยเอ้ยไกลๆเหรอไกลๆ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว reload กัน reload กันหัวกูโผล่ปะวะไม่รู้เหมือนกันว่าหัวตัวเองโผล่ไหมเอา headshot ครับจังหวะนี้หัวเบลเลอร์เบลล่ามาเชียร์ เบลเล่มเพิ่มมาเลยเฮ้ยเห็นแง้มอยู่โอ้ยมีตัวยิงมามีตัวยิงมา อ้าว หัวโผล่ไงไม่มิดไง เดี๋ยวนั่นไม่ใช่เพื่อนนั่นไม่ใช่เพื่อน นั่นอริเรา
Double kill.
headshot ครับ
Quadra kill.
ลุงหึง quadra kill kill กันไหลเป็นน้ำมาบอกเลย ไอ้กระโถยิงไม่โดน60ตัวครับโหฝั่งนู้นเขาจะปิดเกมอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้ตายเซ่ เจียงแมง เฮ้ย ไหนดูนี่ว่าเราคิวไปกี่ตัวที่1ไหม ต้องอยู่แล้วแหละ pentakill ครับกำจัดศัตรูต่อเนื่อง5คน on fire ครับฉายาประจำ kill ไป32ครับแหม ต้อง ยกให้ความดีความชอบกับปืนกระบอกนี้เลยครับ AK47 Unicorn ดีจริงครับกระบอกนี้ ยิ่งฆ่าศัตรูยิ่งเยอะ หัวก็จะยิ่งใหญ่รางวัลยิ่งมากขึ้น จัดไป เรื่องคิวไว้ใจผม นี่แหละเม็ดแรกก็เข้ากระบาล เข้ากระบาล เสียง sniper ทางซ้ายนั่นไงเกมนี้ฟังเสียงได้อย่าดูถูก ระบบมันมาเต็มจริงนะฮะเกมนี้ โอ้ยโจปะโถปะถัง หัวก็เล็กเสือกยิงกูโดรนนี่อาจารย์เอ๋เมื่อกี้มันเห็นใครอยู่ข้างล่าง โผล่มาซะมอบตัวซะดีๆมอบเจ็บไม่มอบเจ็บเจ็บนี่ไงล่ะไม่มอบ เจ็บเจ็บ เอาอยู่ไหมเอ้ยอีหูเม็ดเดียวปะโถปะถัง โอ้ยผมจะเอ้าตายก็ได้โอเคครับเดินมาใหม่ดีกว่า ไหนๆเลือดก็น้อยเมื่อกี้ไม่คุ้มบวกอยู่แล้ว เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล boy หัวโตเชีย ไอ้หนุ่มหัวโตไอ้หนุ่มหัวโตอยู่ข้างบนสอยง่ายว่ะ ใช้ได้ใช้ได้มองดีๆครับตาไวๆครับเรียบร้อยครับพ่อหนุ่มหัวอ้าวโดนสอยครับ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้มุมข้างบนชอบชอบชอบ มุมนี้ลอยแดกได้ดีครับ นี่แน่ กระสุนให้มาไม่ค่อยเยอะครับโหมดนี้ เฮ้ย sniper นายกินที่เราอ่ะนี่ไงเราเม็ดแรกหัวโต รู้เรื่อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนั้นหัวโตรู้เรื่อง ป้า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 เรียบร้อย เฮ้ยหัวโตพ่อหนุ่มหัวโต มา ไม่มาว่ะ ดักทางอื่นครับดักทางอื่น เฮ้ยมันปาระเบิดมาว่ะโอ้โห หัวโตไอหัวโต เอาตัวนี้ก่อนอ้ายแม่งยืนเบียดปะโถ เฮ้ บ้าจริง มาเลยมาเลยเรื่องบวกไว้ใจผม จะขึ้นไปงัดแม่งถึงบ้านเลย เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่แน่ ใครเขายิงกูเนี่ยอ๋อไอตัวหัวโตยิงไอตรงบันได เอ้ยเอาบวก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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่
Double kill.
สุดยอด ใช้ได้ใช้ได้มาดูครับที่หนึ่งหรือเปล่า ชัวร์ออนไฟครับฉายาประจำตัว คิวกันเป็นน้ำฮะนี่เลย30ตัวครับโอ้โห คือบอกเลยครับว่าเกมนี้เล่นไม่ยากฮะใครที่แบบว่าเป็นสายเกมแนว FPS ด้วยแล้วนี่ยิ่งต้องมาลองให้ได้เลยนะฮะ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ก็คือเรื่องของภาพกราฟิกนะครับ gameplay นี่ผมให้ยกให้เป็นอันดับ2รองลงมานะครับอันดับแรกที่ผมในการที่แบบว่าจะปิ๊งเกมสักเกมนึงเนี่ยมันต้องภาพสวยก่อนเลยนะฮะซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะฮะในเรื่องของตัวละครนะครับ คือแบบเฮ้ยนี่คือเกม mobile นะเฟ้ยนะแต่กระบอกปืนนี่คือแบบว่า เหมือนมากอะเวลาที่แบบ ดูดิ ถือกระบอกปืนโชว์มันสามารถหมุนแบบนี้ได้ด้วยอะดูตัวละครนั่นเซ่ สุดยอดไปเลยฮะ ขอขอบคุณ AK47 Unicorn นะครับ ผู้สนับสนุนความเทพในการยิง ยิงแต่ละเม็ดออกมาที่แบบ โคตรเทพ ลำแสงกระบอกปืนออร่าเฟี้ยวฟ้าวนะครับหาได้จากการสุ่มกาชาปองนะครับผมกาชาตัวกาชาตำนานนะครับก็แล้วแต่ดวงกันไป ยิ่งสุ่มยิ่งแพง <laughs> หมายถึงสุ่มต่อครั้งยิ่งสุ่มก็ยิ่งแพงนะครับรางวัลที่ได้รับแล้วจะไม่ได้รับอีกนะครับอันนี้นี่คือแจ่มมากคือถ้าสุ่มไปเรื่อยอ่ะยังไงก็ได้อ่ะ แต่ยิ่งสุ่มยิ่งแพงนะครับแต่รางวัลที่ได้รับแล้วจะไม่ได้รับอีกอันนี้ถือว่าดีมาก โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะกันนะครับผมเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับอย่าลืมติดตาม Subscribe Channel เพื่อรับชมคลิปรีวิวต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ